ครับช่วงนี้ก็จะมาดูวิธีการสาธิตในการยืนในการใช้เรสนะครับจะสังเกตนะครับในแบบของเราจะเป็นผู้เล่นที่ถนัดมือขวานะครับวิธีการยืนนั้นนะครับ เราจะยืนนะครับปลายเท้าขวานะครับเน้นอีกครั้งครับปลายเท้าขวากับส้นเท้าซ้ายเนี่ยจะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกับแนวที่เราจะแทงนะครับวิธีการวางเรสนั้นเราก็จะวางแนวเดียวกับที่แนวเราจะแทง นั่นหมายถึงว่าหลังจากเราวางเรสแล้วเนี่ยนะครับตอนเข้าเหลี่ยมที่จะยืนเนี่ยปลายเท้าขวาส้นเท้าซ้ายจะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกับเรสและจะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกับแนวที่จะแทง ลองชมครับ กับวิธีการจับคิวนะครับโดยใช้เรสนะครับ สำหรับ3นิ้วนะครับแบบ3นิ้วก็จะมีนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะฮะล็อกคิวตรงนี้นะครับโดยมีนิ้วนางกับนิ้วก้อยประคองอีกด้านหนึ่งของคิวนะครับโดยข้อมือตรงนี้ครับต้องสูงกว่าข้อศอกตรงนี้ สังเกตให้ดีนะครับ นี่คือวิธีการใช้เรสแบบจับ3นิ้วครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีที่2ในการใช้เรสนะครับโดยใช้2นิ้วนะครับก็คือจะใช้ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัวล็อกคิวนะครับโดยมี3นิ้วประคองคือนิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยครับจะสังเกตครับเหมือนกันครับข้อมือตรงนี้จะสูงกว่าข้อศอกเล็กน้อย นี่คือวิธีการใช้เรสแบบใช้2นิ้วนะครับ